ตั้งแต่ปวดตอนแรกเนี่ยจะรู้สึกว่าปวดแบบแรกๆจะปวดสักครึ่งวันคือขยับตัวไม่ได้ถ้าขยับตัวเนี่ยจะรู้สึกว่ามันปวดแบบบิดเลยอะ
ปวดวันที่มาหรือว่าปวด
วันที่มาเลยค่ะ
วันที่มา
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีอยู่ครั้งนึงปวดถึงกับเป็นลมเลยอะค่ะ คือแบบมือเท้าแบบเหงื่อออกอะ
อันนี้ปวดมาตั้งแต่เป็นสาวๆเลยหรือเปล่าตั้งแต่เริ่มมีประจำเดือนเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เป็นอย่างนี้มาตลอด
ก็แรกๆก็จะเป็นไม่มากเท่าไหร่แต่หลังๆนี่จะเป็นเยอะขึ้นเยอะขึ้นตลอด
อืม ทราบสาเหตุไหมฮะ
ไม่ทราบค่ะคือจะเป็นอย่างนี้ตลอดทุกครั้ง
ครับแล้วได้คุยกับคุณหมอปรึกษาแพทย์ว่ายังไงบ้างครับ
<laughs> ไม่ได้ปรึกษาค่ะ
เอาทำไมล่ะฮะ
ไม่ได้หาหมอก็อาศัยทานยาแล้วก็ใช้กระเป๋าน้ำร้อน
อ๋อแล้วกี่วันมันก็หาย
ก็ประมาณวันเดียวก็หายแล้วค่ะแต่จะเป็นเฉพาะแรกๆค่ะ
ประมาณวันเดียวก็หาย อ๋อแต่จะปวดรุนแรง
ใช่ค่ะปวดรุนแรงมาก
ปวดมาก
ค่ะ
ใช้วิธีทานยา
ทานยาแล้วก็กระเป๋าน้ำร้อน
กระเป๋าน้ำร้อนเป็นอย่างนี้ทุกๆเดือน
ค่ะ ทุกเดือนค่ะ
ทุกเดือนถึงกับต้องหยุดงานไหมฮะ
ก็ทนเอา ก็บางครั้งมีเหมือนกัน
มีบางครั้งต้องหยุดงานด้วย
ค่ะ
รำคาญหงุดหงิดไหมฮะ
รำคาญมากเลย หงุดหงิดค่ะเวลาเป็น
<laughs> ตรวจก็ไม่เจอสาเหตุ
ไม่เจอค่ะ
ปรึกษาแพทย์ก็ไม่มีความผิดปกติ
ค่ะ
แต่ก็ปวดเคยคุยกับเพื่อนที่เป็นเพื่อนร่วมงานกันไหมครับว่าทำไมตัวเองมีความผิดปกติแล้วก็ไม่เหมือนคนอื่น
ก็เคยคุยนะคะแต่ว่าก็ไม่มีใครแสดงความคิดเห็นอะไรมากกว่านี้
อืม
ก็คือบางคนที่เขาปวดเขาก็ไม่ได้ปวดเยอะขนาดนี้
เหมือนยอมรับสภาพไป
<laughs> ใช่ค่ะ
ก็เท่านั้นก็คือต้องกินยาแก้ปวดไป
อ่าฮะ ค่ะใช่
นะ วันหนึ่งเกิดรู้สึกว่าอยากจะหายหรือเปล่าฮะ
<laughs> ก็รู้สึกนะคะว่าอยากจะหาย
มีใครบอกอะไรยังไงฮะ
ก็ไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเอาค่ะ หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเอาว่าเอ๊ะทำวิธีไหนนะหรือมีอาหารเสริมตัวไหนที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเราดีขึ้น
ครับ
เพราะว่าเป็นอย่างนี้มานานมันก็รู้สึกรำคาญเวลาที่เราจะไปทำงานหรือทำอะไรเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดมีจังหวะนี้ขึ้นมาเนี่ยเราไม่อยากทำอะไรเลย
อืม
อยากจะแบบจะอยู่เฉยๆอ่ะ
ครับทดลอง
ค่ะ
เริ่มรับประทาน
ทดลอง เริ่มรับประทานก็ตอนแรกก็รับทานกันวันละหนึ่งครั้งละหนึ่งแคปซูลสองครั้ง
ครั้งละหนึ่งแคปซูล
แล้วก็หาแล้วก็ค่อยๆปรับขึ้นมาเป็นครั้งละสองแคปซูล
อือหือ
ก็พอดีมีคนแนะนำก็เลยทานแบบนี้ ทานมาได้สักประมาณสัก2 สัปดาห์ได้
ครับ
พอตอนนี้รู้สึกว่าเวลามีประจำเดือนเนี่ยมันหายแบบไม่ปวดไม่อะไรเลยเหมือนกับ แค่แบบมันออกมาเฉยๆเลยอะ
คือ2สัปดาห์แรกที่รับประทานมันอยู่ช่วงของการมีรอบเดือนพอดี
ค่ะ กำลังจะมีสัปดาห์ที่สาม
กำลังจะมีสัปดาห์ที่3
ค่ะใช่ค่ะ
ใจจดใจจ่อลุ้นเลยสิว่าจะเป็นยังไงใช่ไหมฮะ
ไม่ <laughs> ไม่คือเฉยๆ
หรือไม่ได้ตั้งใจอะไรเลย
ก็ไม่ได้ตั้งใจมันทานคือก็แบบมันเป็นคล้ายๆว่าบำรุงร่างกายอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่าฮะ
แล้วก็เวลามาก็คือมันไม่รู้สึกอะไรเลยอะแต่ว่ามาเยอะมาก มาประมาณสักเดือนแรกจะประมาณสัก3 สัปดาห์ได้
ฮะ
เยอะมากค่ะมาเยอะมาก
มีประจำเดือนนานถึง
ค่ะ
3 สัปดาห์
มีนานมากแล้วก็รู้สึกว่าตกใจ เกือบจะไปหาหมออยู่แล้วค่ะ
อุ้ยเดี๋ยว3 สัปดาห์เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะอาจจะฟังดูแปลกๆไม่ค่อย เคยมายังไงฮะ3 สัปดาห์นี้
คือมาเยอะมากเหมือนเลือดจะหมดตัวอะไรเงี้ยแต่เราไม่เหนื่อยไม่เพลียเลยนะ
ทุกวัน
ทุกวันค่ะ
เป็นเวลา3 สัปดาห์
ค่ะ
วันละวันแรกมาก
มามากตลอด
เอาผมถามตรงๆเลยเปลี่ยนผ้าอนามัยกี่ชิ้นด้วยกัน เออมันจะได้เห็นภาพกันเลยนะถูกไหมฮะเออ
<laughs> เปลี่ยนประมาณ4-5น่ะวันหนึ่งอะประมาณสัก2 สัปดาห์แรกอะนะพอสัปดาห์ที่3เนี่ยจะเริ่มลดน้อยลง
วันละ4-5 ชิ้นเลย
ค่ะแบบนั่งเนี่ย
คืออาจารย์พิเชษก็คงตอบไม่ได้เพราะไม่เคยใช้นะฮะ ผมก็ไม่เคยใช้นะฮะอาจารย์นำภัยคงต้องตอบแล้วฮะมันเยอะหรือเปล่าฮะ
<laughs>
เยอะมากๆเลยน่าตกใจนะคะเพราะปกติเนี่ยมันจะประมาณ
ค่ะใช่
3-5 วัน คนที่มานานก็อาจจะอาทิตย์หนึ่งนะคะ
อืม
ซึ่ง วันแรกวันที่สองมันอาจจะมาเยอะแล้วมันก็ค่อยๆลดลงนะฮะแต่ถ้ามาถึง3
ค่ะ
สัปดาห์นี้ต้องไปพบหมอแล้วล่ะ
เออแต่
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
กังวลไหมฮะ
นะคะ
ตอนแรกกังวล ตอนแรกกังวลกะว่าจะไปหาหมออยู่แต่บังเอิญไปคุยกับเพื่อนที่แนะนำมาเออเขาบอกว่าถ้าทานตัวเนี้ยมันจะค่อนข้างจะมีประจำเดือนเยอะก็เลยเฉยๆลองทานต่อดูเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่เพลียไง
ครับ อืม
ไม่เพลียเฉยๆ
อ๋อคือไม่เพลียด้วย
เฉยๆ
ใกล้ๆไหม
ค่ะ
ไม่เพลีย
ค่ะ
ไม่ปวดท้อง
ค่ะไม่ปวดท้องเลย
ไม่ ต้องบอกอะไรอาจจะไม่ได้มีอะไรผิดปกติ
ค่ะใช่ค่ะ
กลับรู้สึกดี
รู้สึกดีค่ะ
รู้สึกดีแต่เพียงแต่ว่ามีประจำเดือนมากกว่าปกติเท่านั้นเอง
กังวลว่ากังวลว่ามันมาหาใช่ค่ะ
อ๋อ ความรู้สึกของคุณแหม่มดีขึ้น ประจำเดือน ก็ไม่ทำให้ปวดท้อง
ค่ะ
อันเนี้ยมันจะมีผลจากอะไรครับ
คืออาการปวดหายไปเนี่ยหรือว่าไม่ปวดหรือปวดน้อยลงเนี่ยเราอธิบายได้
นี่ครับ อืม อืม
จริงๆมันเป็นงานวิจัยของอาจารย์อำไพ
ครับ
นะฮะกับเกี่ยวกับ GM1 ซึ่งผมมอบให้คนทำวิจัยเขาตอบดีกว่าแถม
อ่า อ่าฮะมา <laughs> เรียกว่าคนศึกษาโดยตรงเลยนะครับวันนี้เราโชคดีอย่างยิ่งเลยนะครับ
คืออย่างตะกี้ที่บอกอะนะคะว่าที่มันปวดเนี่ยเนื่องจากมดลูกบีบตัว เนื่องจากสารตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าพรอสตาแกลนดิน
ครับ
ซึ่งสารตัวนี้มันจะมีเซลล์ที่ผนังมดลูกอยู่แล้วคือมันไม่ใช่มีแบบมีอยู่นะคะมันจะสร้างขึ้นเวลานั้นแล้วก็ใช้งานเวลานั้นเลย
อืม
ซึ่งอันนี้เราจะเห็นได้ชัดเวลาจะคลอดลูก ซึ่งสารตัวนี้จะสร้างอย่างมากเลย แล้วก็บีบมดลูกเพื่อให้เอาเด็กออกนะฮะมันก็คล้ายๆกันอันนี้มันจะบีบให้ประจำเดือนออกแต่ว่าการสร้างมันจะต้องพอเหมาะใช่ไหมฮะ
อ๋อ อืม ครับ
ไม่ใช่สร้างเยอะเหมือนกับจะบีบลูกออก
อืม
นะฮะ ทีนี้GM1 ที่อาจารย์พิเชษส่งไปให้ทดสอบเนี่ย เราไม่ได้ทดสอบในคนนะฮะเราทดสอบในหนู
ครับ
แล้วก็ ที่เราทดสอบนั้นเราทดสอบฤทธิ์ระงับปวดกับฤทธิ์ต้านการอักเสบ
อือฮึ
ซึ่ง การปวดกับการอักเสบเนี่ยมันก็เกิดจากสารตัวนี้แหละ
ครับ
คือ prostaglandin เนี่ยมันมีหลายกลุ่มนะคะซึ่งเขาจะเรียกเป็นกลุ่ม E กลุ่ม F กลุ่ม A อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ที่มดลูกนี้เป็นตัว F2 alpha นะคะ
ครับ
แล้วก็ ที่อักเสบนั้นเป็นตัว E เป็นกลุ่ม E เราทดสอบแล้วเราพบว่า GM1 เนี่ยสามารถไปยับยั้งการสร้างของ prostaglandin ได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่แปลกใจว่าอาการปวดไม่มี
อืม อือฮึ
นะคะเพราะว่า มันสร้างสารตัวนี้น้อยลง
แล้วมันทำงานเร็วขนาดนั้นเลยเหรอครับแค่2สัปดาห์เท่านั้นเองนะอาจารย์
นะคะ ไม่ใช่ทำงาน เร็วขนาดนั้นก็คือว่า GM1 เนี่ยพอให้เข้าไปปุ๊บเนี่ยนะคะ
ครับ
เวลาร่างกายจะสร้าง ตัว prostaglandin ขึ้นมาเนี่ยมันสร้างมาจาก เริ่มต้นจากผนังเซลล์เลย
ครับ
ผนังเซลล์จะหลั่ง พวกไขมันออกมาตัวหนึ่งที่เราเรียก arachidonic acid
อืม ครับ
และจาก arachidonic acid เนี่ยมันจะสร้าง prostaglandin มันจะผ่านน้ำย่อยตัวหนึ่งหรือเอนไซม์ตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า cyclooxygenase
อืม ครับ
เราพบว่า GM1 เนี่ยไปยับยั้งไอ้ตัวเอนไซม์ตัวเนี้ย ก็เลยทำให้ระดับของ
อืม
prostaglandin ลดลง
อือฮึ ก็คือเป็นต้นเหตุ
นะฮะเพราะมันทำงานคือมันทำงานทันทีตะกี้ คุณต้นถาม2 อาทิตย์นี้ก็เลยงง จริงๆมันทำงานทันที
อ๋อมีผลทันทีเลยไม่ว่าคุณอาจจะรับประทาน2 วัน
ค่ะค่ะ ถ้ามันเข้าไปสู่กระแสเลือด
ก่อนหน้านี้ก็มีผลทันที
อ๋อไม่ใช่อันนี้มันมีผลโดยตรงต่อการสร้างของสารนะคะ
ครับอืม
อันนี้ไม่ได้ผ่านระบบภูมิคุ้มกันนะคะ
อืมอือฮึเอาล่ะสุดท้าย การรับประทาน2สัปดาห์หลังจาก2สัปดาห์ที่ ทานไปแล้วมีผลทำให้ประจำเดือนออกมาเยอะ
ค่ะ
หยุดหรือว่าทานต่อ
ก็ทานอยู่ได้2 เดือนแล้วก็หยุดลองหยุดดู
Interleukin 1
ทดสอบโดยการลองหยุดดู
อ่าลองหยุดดูว่าเป็น
แล้วเกิดอะไรขึ้นฮะ
ก็หยุดได้ประมาณสัก4 เดือนได้
หยุดไป4เดือน
ค่ะใช่
แสดงว่าระหว่าง4เดือนนั้นไม่ปวด
ไม่ปวดค่ะ ไม่ปวดเลย
ไม่ปวด
แต่พอเริ่มมาช่วงหลังๆเนี่ยจะเริ่มมีอาการปวดนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
กลับมา
กลับมาก็เลยทานต่อ
อ๋อ
แล้วก็มีอาการของไมเกรนร่วมด้วย
อือฮึ
ซึ่งไมเกรนจริงๆก็เป็นมานานแล้วแต่ว่า ไม่ได้เป็นบ่อย
อืม
แต่ช่วงหลังเนี่ยถ้าเจออากาศร้อนอากาศเย็น
ครับ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆเนี่ยเราจะรู้สึกปวดแบบปวดแบบขึ้นสมองเลยอะ
อืม อือฮึ
จนถึงบางครั้งเนี่ยมีอาการแบบอาเจียนออกมาเลย
โอ้
อาเจียนแล้วก็ท้องเสีย
รุนแรงอือฮะ
ค่ะจะเป็นมากถ้าพักผ่อนน้อยด้วยจะเป็นค่ะ
ครับ อันนี้ก็คือเรียกง่ายๆว่ามีทั้งอาการปวดประจำเดือนด้วยแล้วก็มีไมเกรนด้วยนะครับแต่หลังจากหยุดไป4เดือนเนี่ยไอ้สองอย่างมันมาพร้อมกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ อือฮึ <laughs> ใช่ค่ะ
คือปวดทั้งประจำเดือนด้วย
ค่ะ
ไมเกรนมาด้วยนะครับอาจารย์คงต้องช่วยตอบนะครับว่าหลังจากหยุดไปเนี่ยแสดงว่า
ใช่ค่ะ
ครับผมตอบได้ในกรณีของไมเกรน
ครับ
นะครับไมเกรนนี่ก็คงเกิดขึ้นเนื่องจากว่าระดับของ TH2 ในร่างกายมีสูง
อืม
นะครับเพราะนั้นมันก็เหมือนเกิดอาการอักเสบภูมิแพ้อาการหนึ่งนะครับ
ครับ
เมื่อมีการลดลง อาการก็จะดีขึ้น
อืม
การลดลงนั้นนะถ้าหากจะดูกราฟสักนิดนะครับเราจะพบว่าคนที่กินแคปซูลสีเขียวใช่ไหมครับ
สีเขียวค่ะ
สีเขียวนะครับก็จะมีความเพิ่มขึ้นของ TH1 นะครับแล้วก็ TH17 แล้วก็ T regulator นะครับ ส่วน TH2 เนี่ยไม่เพิ่มหรือลดอยู่ปกติของมัน ภาวะของคุณ TH2 เนี่ยจะสูงกว่าคนอื่น นะครับ
ค่ะ
และคนธรรมดาเนี่ยมากินเข้าไปแคปซูลที่นี้จะสร้าง TH1 ของคุณก็เหมือนกันก็คงจะมีการสร้าง TH1 ขึ้นแล้ว TH1 เนี่ยมันระดับของมันเนี่ยที่เพิ่มขึ้นมันจะเป็นตัวไป ลด TH2 ให้กลับสู่ภาวะปกติ นะฮะเพราะฉะนั้นอาการที่ผิดปกติซึ่งเกิดขึ้นจาก TH2 มากไป
อืม
มันก็หายไปนะครับ
อืม
ผมเชื่อว่าไมเกรนนี่เกิดขึ้นจากเหตุนั้น
ครับ
ส่วนไอ้ที่ปวดประจำเดือนเยอะๆเนี่ยก็คือเกิดขึ้นเนื่องจากว่า GM1 เนี่ยมันไป inhibit เป็น prostaglandin inhibitor ไปยับยั้งการหลั่ง
อืม
prostaglandin นะครับ
ครับ
ส่วนว่าทำไมมันหลั่งประจำเดือนถึง3อาทิตย์
อืม
อันนี้ผมต้องเรียนตรงๆว่าตอบไม่ได้นะครับ
มันเป็นความซับซ้อนทางธรรมชาติ
เป็นความซับซ้อน ซึ่งอย่างที่ผมว่าเนี่ยคงต้องไปหัดมีประจำเดือนก่อน <laughs> แต่ว่าที่ดีใจก็คือว่าหลังจากนั้น 2-3 เดือนก็หายไปใช่ไหมอาการหายไปผมก็คิดว่ามันคงจะเกี่ยวข้องกับไอ้
อืม
TH2 เนี่ยที่มันมีเยอะไปครับ
ครับแต่ก็คือพอหยุดไป4 เดือนกลับมารับประทานใหม่
ค่ะ
อาการปวดประจำเดือนก็หายไปอีก
ค่ะ
ไมเกรนดีขึ้นไหมฮะ
ดีขึ้นค่ะค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นเลย แล้วทุกวันนี้ยังทานต่อเนื่อง
ทานต่อเนื่องอยู่ค่ะ
แล้วทานสูตรสีเขียวปริมาณยังไงฮะ
ค่ะ ก็เป็นเช้าสองเย็นสองก่อนนอนสอง
เช้าสองก่อนนอนสอง
ก่อนนอนค่ะใช่ค่ะ
แล้วถ้าหยุดอีกต้องถามอาจารย์ว่าอาการเหล่านี้จะกลับมาอีกไหมฮะ
ก็ลองหยุดดู
เขาลองแล้วรอบหนึ่งอาจารย์
แล้วเป็นยังไงฮะ
กลับมา
กลับมา
มันกลับมา
อันนี้ตอบไม่ได้แล้วจริงอาจารย์นำไพช่วยหน่อย
คือคิดว่าคงเป็นลักษณะของเฉพาะตัวนะคะ
ครับ
ที่จะมีสาร prostaglandin เนี่ยหลั่งมาก
อืม
ต่างจากคนอื่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสาเหตุทำให้เกิดการปวดอีกนะคะทีนี้ เราก็ไม่ทราบว่ามันจะไปเกี่ยวข้องกับ interleukin 1 หรือไม่ เพราะว่าระบบการสร้างของ prostaglandin เนี่ย มันจะเกิดมาจากอย่างที่บอกอะว่าผนังของเซลล์เนี่ยจะหลั่งไขมันออกมาแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นกรด
ครับ อืม
ตัวหนึ่งแล้วก็ถึงเปลี่ยนเป็น prostaglandin
ครับ
ซึ่งการกระตุ้นตรงนี้มันจะผ่าน interleukin 1 นะฮะ
อืม
ทีนี้ interleukin 1 เนี่ยมันสร้างจาก T helper ตัวที่ 2ฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเกี่ยวข้องกันนะฮะอันนี้เราก็ไม่ได้รู้ลึกซึ้งไปถึงขนาดนั้น
อืม คือเรายังไม่ได้ศึกษาลงไปลึกถึงขนาดนี้
เรายังไม่ได้ศึกษาลึกๆลงไปถึงขนาดนั้นนะฮะ
ครับ
คือสรุปได้ใกล้เคียงที่สุดนะ
ครับ
ก็คือเนื่องจากว่ามีการสร้างของ TH1
อืม
แล้วก็ T regulator เพิ่มขึ้น
ครับ
ผมเชื่อว่ามันเกิดขึ้นจาก 2 ตัวนี้แหละนะครับ
อืม
แล้วก็ไประงับไอ้ TH2 ซึ่งมีสูงไป
ครับ
ซึ่งเป็นต้นเหตุของอาการทั้งหลายแหล่ผิดปกตินี่แหละครับ มันก็กลับสู่ภาวะปกติ ทีนี้ถามว่าเมื่อเราไม่ใช้ ถ้าหากมันเป็นอาการพิเศษของเราเป็นอย่างนี้
ครับ
เราก็คงต้องใช้ประจำ นะฮะ
อืม
ก็อาจจะต้องใช้ให้น้อยลง
ก็ลดปริมาณได้
เยอะ ครับก็ลดลงปริมาณได้ เมื่อหมดประจำเดือนก็
อาจจะไม่มีอาการปวด
ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องมีอาการปวดแล้วแต่ก็อย่าหยุดใช้จะได้ผิวสวยหน้าใสไปตลอดชีวิต
ก็อาจจะไม่ต้องทานแล้วก็ได้ อ่า ใช่เอาละครับขอบ